ロックマン X ダイブ。
ตอนนี้ต้องพบกับรถแนนไดซึ่งในตอนนี้จะอัปเดต ตาชาไหนแล้วก็พร้อมกับ ติดตามอีเวนต์ใหม่ด้วยครับต่อเดี๋ยวจะนาเล่นตานีตาครับ หนึ่งทุกท่านที่ผ่านนะ แต่ลองตดดูไม่ค่อยได้เลยนี่ต้าตด10 ท่านเลยนะ เธอลองตดดูแล้วเจอแต่อะไรอะ สุดยอดแห่ง อาวุธอย่างเดียวโหนี่เห็นนี่ตัวฮอนาหาเลย ตดทีละ2 3 4 5 ฮานฮอจันนะ เอาดิจิตอลเลยเอาแต่จริงๆต้องใช้ตัวละคร
張り切っていきましょう。
นี่ดันจะได้คะแนน หอนไอ้นั่นที่เขาเรียกกันได้ บวกคะแนนถอนที่จะใช้ในการ เอาหอเนี่ย ดาบนี้เลยท่าน
うんうん、なるほど。一緒に頑張りましょう。
หรือตัวเต้นเตือนใจนั้นลดความเต้นหน่อยท่านนะ เอาละนั้นก็ ไอ้ตรงฉากนั้นเดี๋ยวติดในเกมเอาท่านนะตอนนี้
任務開始します。
อะ แง่ไม่มีเนื้อเรื่องเลยเหรอดูดินะถึงต้องไม่มีเสียงพูดอะไรเลยอ่ะแง่ ไม่มีเสียง ให้เล่นอย่างเดียวเหรอ อะไรวะไม่มีเสียงตัวละครพูดเลยเว้ย ไหนเห็นโชว์อนาตานตานซ่านเดี๋ยวเตือนแต่ได้ไม่มีเสียงพูดไม่มีตานเตินนำไม่มีอะไรเลย อะไรรุ่นเซนแล้วเจอแล้วจมใจเงี้ย
イレギュラーデータ発見。うんふむ。
แทนนี้นี่มีเสียงเทิดเด้ อีเวนต์นี้เต้นได้ค่ะตอนนี้เต้นได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้วตอนนี้จะพบ ดิโต้โฮด้าโอ้อีเวนต์นี้เราต้องเจอไฮเจ้าโคไดเดี๋ยวนี้ตัวละ เงียบ ฉี่เลยไม่มีเสียง สัญญาณตอบรับที่ท่านเรียกนายอยู่ ซึ่งนั้นต้นไม่เนี่ยไม่มีจริงเลยอะไรวะทำไมอ่ะ ทำไมอีเวนต์นี่มีเสียงอันนี้มีคำพูด ยังจมใจ
イレギュラーデータ発見。
ของที่ซ่อนใน7 อันเราจะหาเจอได้ยังไง ถ้านั้นหาได้ง่ายทุกคนจะดีนะ
イレギュラーデータ発見。
ทำไมไม่มีเสียงล่ะโถ่เอ้ยนั่นนี่โหลโคตรไม่ได้มีเสียงตอนไม่มีโหลดโคตรไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีอะไรให้อ่าน ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมได้ของที่ซ่อนอยู่ในทรายนะในนั้นถามไม่อ่อนแน่ๆเลยเนี่ย300 วิ ชีวิตได้สารทัน ที่ในที่ด้านชีวิตนี่ต้องเต็ม เนิ่นถ่ายนี่ต้องผ่านแล้วตอนนี้ชีวิตเยอะ อ๋อมันมีใส่อยู่ทุกที่เลยอะ เอาตายแล้วไม่ตั้งใจเลยเนี่ยโอ้ย ตดเนื้อเรื่องพูดตอนไหนนี้เลยนะ แฮ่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 
あら大変、お砂に埋まっちゃうわよ。ほーら。
ให้โซ่อย่างเดียวเหรอ อ้าวหล่นอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อะไรเนี่ยนาถึงต้องโดนให้ลงข้างล่างอย่างเดียวเลย ยังเต็มไปครบ7 อันเลยตอนนี้ น่าจะครบหรือเปล่านะเพราะว่า อาจจะเต็มอยู่แถวนี้ก็ได้นั้น
イレギュラーデータ発見。
ผมต้องนอนด้วยสายตาอ่อนโยนได้ที่เหลืออยู่ไหนวะ1 2 3 4โอ้ยอยู่ไหนวะ ตัวจะหาไม่เจออีก อ่ะ4แล้วต้องเหลือในอีก3 อันนะ แต่เท่าไหร่อ่ะ7 อัน
イレギュラーデータ発見。
เหลืออีก2 อันเท่านั้นแหละ ดูสิ อีกสองอันอยู่ไหน อยู่ไหนวะนี่อันสุดท้ายแล้ว ต้องหาให้เจอนะตอนเนี้ย เราตายแล้วเนี่ย ไทยหน่อยเธอตอนเนี้ย นี่อาเจนน้องคู่อย่างเดียวฮ่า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 อย่างเดียวอะไรเดี๋ยวนี้นนจริงนะเนี่ยลงข้างล่างแล้วผมไม่ใช่นี่เต็มอันสุดท้ายไม่ได้นะ โอเคตัวอย่างคนนี้โอกาสเต็บได้อยู่คนในใช่ได้เราจะ ห้าสิ่งสำคัญสุดท้ายใส่นะ แต่เข้าหน้าเข้าใต้ในโฮโซให้ได้เลยเนี่ยไม่ต้องเข้าใต้แล้วตอนนี้อยู่อัดได้ใต้แน่นอนเอ้ย แล้วตายด้วย นั่นน่าจะนีเนื้อเรื่องในแต่เนี้ยดันนี่เนี่ยให้เล่นอีเวนต์เฉยๆอ่ะ ครบ7อันแล้วนี่แล้วเราสู้กับใครอ่ะ แต่อาเจคนนั้นสาวเนี่ย ดูสิ อ้าวสู้อาเจจริงด้วยอ่ะ ฮะ พวกเธอหลอนทานได้เหรอ ทานนี่ทานไม่ได้เนี่ย อะไรนะ พวกเธอต้องทานให้ได้เนี่ย ไม่ไหวได้จริงๆนะ ดูแล้ว ทนเล่นตุ่มเด็ดๆ
体に教えてあげる。
ทนโดนทอดให้ได้แล้วตอนนี้ อย่างนี้หาได้พูดต่อเลย เป็นน้อยให้เราสู้เท่านั้นแหละอ้าวโอ้ ท่านไหนใจอารันถอนเอ็นไอริสซีเลอร์ อะไรเนี่ย ต่อดาเลียของฉัน โดยความตอนของดิโต้ในตอนนี้ ไม่น่าห่วงชนะแน่เหรอ ท่านไหนใจอันเชิญอะไรของซีเลอร์ ท่านไหนใจซีเลอร์รถแดนเอสไอริส อะไรเนี่ย นี่นั้นอะไรกันเนี่ย เต็นใจไม่ได้ เดี๋ยวนะอาเจต้องยังไม่ตายอาจารย์นะ โอ้ในหาดภายใน300วิน่าเสียดายจริงๆเลย เดี๋ยวถ้าจะเล่นนอกรอบอีกทีคงจะครบ300วิแล้วตอนนี้นะ สุดแล้วนี่เนื้อเรื่องให้เล่นเนี่ย
報酬があるみたいですよ。
โอเคในนี้เนื้อเรื่องตอนไหนนี้ตันเล่นยังไง ตีนาทียังไง ต่อให้จบตายอย่างนั้นตายอย่างตันนะ เอาละนั้นต่อ ไปต่อแล้วตันนะ